ส่งมาอีกแล้วไก่อบน้องเจียวดูนะคะนี่ รสอ่ะรสมันมีอะไรบ้างอ่านกันเอาเลยเนาะแม่โอบอกผิดบอกถูกเนาะ อ่ะไหนแล้วเจ้าของไปไหนเนี่ยมารีป้าแกะให้ดูเนี่ยเร็ว
แม่มีไก่โอ๊กด้วย
เร็วกาแฟเต็มเลยเนี่ย
บีบบีบ
เร็ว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 อนกจัดการดิ
ไก่โอ๊กมาแล้วแต่
นี่เร็ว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 เนี่ยพี่เจียว
ไก่โอ๊ก
ส่งนู่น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 
ไก่โอ๊ก
เห็นเป้าเห็นเป้า
กลัว
เอาทำไมอ่ะ
ยังไง
กลัวเหรอ อะ อะไรวะกลัว
กลัวโอ๊กเหรอ
พ่อไม่เคยซื้อให้เล่นใช่ไหม
มันนอกเหรอมึงอ่ะ
เออนี่เอานี่เอานี่
เอานี้ไหม
เอาตุ๊กตาตุ๊กตามา
เหมียวสีชมพู
อ่ะมันหายมันไม่กลัวละมันเริ่มรู้แล้วว่าไม่เป็นอันตราย ผมเมื่อกี้ป้าเลยอดได้คลิปที่กาแฟเห่ามันใหญ่เลยอ่ะ
ทีนี้อยากเล่นบ้างอยากเล่นบ้าง
เออนี่ไง ตายตาย โอ้โหโอ้โห พี่เจียวเขาเห็นมันกัดขาดคราวที่แล้วไง ใช่ไหม คราวนี้เขาเลยซื้อแบบเป็นยางมาให้เลย เล่นเองตัวเดียวอ่ะเล่นแบบ ไปแล้วไปแล้ว ข้าวปลาไม่กินแน่ทีนี้ ไม่เอาขนมหรอขนมอ่ะ
นี่
อุ้ยนู่น เอาละ เอาละทำไงวะ เอาไงเอาตัวไหน
เอาไง
ช่วยหนูด้วย เอาละเอาละ
บ้านหนูอยากเล่นด้วย
เออ
แกะเหรอ
เดี๋ยวไม่ต้องแกะให้มันอยู่ในถุงนี่แหละ โอ้โอ้โอ้ตายตายตายพี่นกตาย เอาไปแล้วไปแล้วไกลแล้ว โอ้ยโอ้ย ข้างบ้านก็จะด่าไปเนี่ย เอาแล้วเอาแล้วตายตาย ดำ อ่ะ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 เอาไปไปไป
มากไม่อยากเล่นกับเขาบ้างเลยเหรอ
เออไม่มีอารมณ์พวกนั้นน่ะ ขอพี่นกดีๆขอพี่นกดีๆไม่เป็นเลยนานไงบัดดีถีบอีก
ดีไม่เป็น
เออเฮ้ย